รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันเช่นเคยฮะรายการไปป่ะล่ะกับผมเจ้าชายตำบักหุ่งเจ้าชายกัญชาเจ้าชายโกโก้เอกชนะชุติยานนท์ครับ
ผมดรวินพีรวัตรครับกำลังโดนดูดอยู่ครับ
ผมพิสิทธิ์ ภูลสิริโพธิกรครับ
ครับและก็ ท่านกำนันชื่อ
สมเด็จพรหมมหาราช
สมเด็จพรหมมหาราช
ใช่
และก็คุณอาทองสุข
ตุลาเนตร
ตุลาเนตรนะครับ เรายังอยู่ที่ไหนนี่เขาเรียกอะไรแม่น้ำอะไร
ห้วยกระโปะน้อย
ห้วยกระโปะน้อยขอขอบคุณคนที่นำทางให้เรามาถึงที่นี่เขาค้อแอดเวนเจอร์ทัวร์เบอร์อยู่ด้านล่างนี้
ห้วยกระโปะน้อย
ไร่ประภาวันเขาค้อรีสอร์ท อาหารอร่อยอร่อยที่เขาค้อต้องครัวม่งเม่งเขาค้อ และก็ดูแลสุขภาพได้อย่างดีต้องทางเช่า เศรษฐี และก็
การติดตามFacebook นะฮะพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะครับ PAIPALA ไปปะลา
ไปปะล่ะ
แล้วอีกช่องทางครับ YouTube ท่านจะได้เห็นภาพอย่างเงี้ยที่ผมกำลังโดนดูดอยู่เนี่ยพิมพ์เข้าไปอีก PAIPALA นะจะได้เห็นบรรยากาศจริงๆผมโดนดูดจริงๆไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ยไปตามดูให้ได้นะครับมันเป็นเรื่องจริงครับเนี่ยผมไม่ได้โกหกเลยนะ
เอาละครับท่านผู้ชมครับทีนี้
ของจริง
อย่างนี้ พ่อกำนันเดี๋ยวเราจะไป ตามล่าหาอาหาร
ตามล่าวัตถุดิบนะ
วัตถุดิบนะฮะไปที่ไหนครับ
นี่
ไปดำยิงปลาเหรอ
ไง
ถั่งเช่าเศรษฐีกับสิ่งมหัศจรรย์บนเส้นทางที่โลกลืมผู้ชายคนนี้ตามหาถั่งเช่าปีพุทธศักราช 2544 เดินทางจากประเทศไทยไปเริ่มต้นที่ฮ่องกงตอนนี้เราจะไปแบบ Express Train Express นะครับแบบด่วนเรียบร้อยแล้วครับ วีซ่าแล้วจะขึ้นไปที่ทิเบต
兰州、
หลันโจว
青海，
เชียงไฮ้
然后
ลาซา
，yeah。
ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าสู่ลาซา โปตาลาพาเลต
Yes.
กำลังแลกเปลี่ยน จัมฟู
嗯，
โปตาลา
不打了，
left
车停车场。
โปตาลาแห่งนี้นะครับ ได้มากเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับและที่ผมหมุนอยู่นี้ก็คือวงล้อธรรมเผื่อผมจะได้สวดให้จบบ้างนะครับเพราะสวดไม่เป็นต้องใช้วิธีการหมุนเอาอย่างนี้แหละครับ
ถั่งเช่าเศรษฐีบรรจุ 30 แคปซูล แคปซูลละ 500 มิลลิกรัม จากปกติราคา 2,490 บาท เอาไปเลยวันนี้
นี่คือหลังคาโลกนะครับวัดที่อยู่บนหลังคาโลก
กับโปรจัดหนักทะลุหลังคาโลกเหลือกระปุกละ
วัดจงธรรม
900 บาท ซื้อ 5 กระปุก รับฟรีทันที รับฟรีทันที 3 กระปุก 3 กระปุก 098 428 8840 ถั่งเช่าเศรษฐี
เดียว
เส้นใดก็เส้นหนึ่งก็ได้
ใช่
ผมเอาเส้นแดง
เป็นแดงก็ได้
มาดึงไว้นี้
ดึงไว้นี่
แค่นี้เอง
แค่นี้
แล้วก็ดำน้ำลงไป
เสร็จแล้ว เราอย่าไปเหนียวไกลอย่าเพิ่งเหนียวไกลพอเจอปลาเราค่อยเหนียว
ฮะ เจอ เราค่อยเดียว
ใช่
แล้ว อ้าว ทุกคน
โอเค
ตอนที่ผมลงไป ยืนอยู่ตรงนี้แหละผมจะไม่หันมาทางนี้ผมจะหันลงไปทางนู้น พอกำลังถือไว้ก่อนครับผมเข้าใจวิธีการใช้แล้ว ผมยิงคนแรกนะ
ครับครับ
ผมยิงคนแรกครับท่านผู้ชมครับ
เอาเลยครับ พักหนาวแล้วครับ
เหนียวไกลมันจะหลุดทันทีนะเนี่ย
เริ่มสั่นๆนะ
ลมมาแล้วครับ
แล้วเวลาเหนียวไกลมันจะหลุดไปทันทีเลย
อ๋อ
เดึงอย่างนี้มันจะไม่ไปเอาโอเคได้
เดี๋ยวนะ ฝากรองเท้าไว้ก่อนนะ ทำไมมันเริ่มเย็นเลย
มันเริ่มหนาวแล้วเนี่ย
ทำไมเริ่มหนาว
<laughs> มันเริ่มไม่ไหว
เริ่มเย็นแล้วค่ะ
ไม่ไหวแล้วมันหนาวแล้ว
พบ ต่อไม้ใช่ไหม
ไม่ต้องไกลขนาดนั้น
เอาแล้วครับ
เอาเลยเหรอ
เอาเลยครับ
โอ้ยเอามันสนิทเนี่ยดากอย่าขึ้นมาดากอย่าขึ้นมา
โอ้ยงานนี้มันต้องเป็นของพี่ขวัญ
โอ้
งานนี้มันต้องเป็นของพี่ขวัญ
แสบตาน้ำมันเข้าไปเต็มหมดเลย
พี่ขวัญ ลุยดีกว่า
เดี๋ยวขออีกทีนึง
เดี๋ยวขึ้นมากับ เป็นตู้เลี้ยงปลาอีกอะ
ลงไปรีบรีบดูรีบยิงเลย
โอ้ย สองคนเราไม่มีวาสนาได้ทำบาปกับเขาหรอก
ต้องเอาให้ได้ท่านผู้ชมครับนี่คือรายการไปป่ะล่ะ
เอออะ ตู้หู ไปไหนล่ะตู้หู ตู้หู
ไม่ได้
ดักลอย นอกจากจะมีถนนลอยฟ้าที่จังหวัดเลยนะครับณขณะนี้ยังมี
ไม่ได้
ดากลอยน้ำครับ
ดากลอย
นั่นนะ
โอ้
ขนาดเจ้าของใส่ยังเป็นตู้เลี้ยงปลา
ไม่ผ่าน ตาโอ้โหมันน้ำมันเข้ายังไงอะเต็มเลย
ไม่ก็เราเจอพ่อกำนันกลางทางแล้วก็ชวนแกมาไปปะล่ะ
เอาคุณหรือขายก่อน
พี่ขวัญดีกว่า
อ่ะเสี่ยวขวัญท่านผู้ชมครับไม่ไหวผมไม่สำเร็จหรอก วาสนาทำบาปไม่ขึ้นวาสนาทำบาปไม่ขึ้น
เพราะว่าถ้าอยากใครที่อยากขึ้นสวรรค์นะฮะก็ไปเปลี่ยนชื่อเป็นวาสนา
แล้ว เวลา
จะ <laughs> ได้ไม่ต้องทำบาป
ขวัญ เดี๋ยวเวลาคุณลงไปนะ คุณค่อยไปดึงนี่ล็อกเอาเองนะ
ครับ ครับครับ
ดึงก่อนได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวอันตราย หันไปทางนู้นนะผมมาอยู่ฝั่งนี้ผมไม่เอาแล้ว
เอออย่าเพิ่งดึงก่อนดิอย่าเพิ่งดึงก่อน
โอ้ ไม่ ดำลงไปก่อนค่อยดึง โอ้โห อันนี้มันต่อไม้เจ็บดิ
ผม
โอ้ยโอ้โห
เปิด
ลุกไป
เปิด
ให้ดึงสิ
เปิดหมดแล้วเล็บผมอะ
ดู ปลามันจะอยู่ไหมล่ะเนี่ย
ดัก ดักขนาดทำไมดักโอ้โหสุดยอดเลย
มีหน่อยหนึ่งไหม
ยิงเราไม่ถูก
โอ้ยมันตัวมันลอย ลืมถอดรองเท้า
เอารองเท้าออกมาแล้วเดี๋ยวให้เสี่ยขวัญแก้ตัวทีหนึ่ง นะ
แปลปลายหน่อย
โอ้ย มา เนี่ยเดี๋ยวครับท่านผู้ชมครับก็เดี๋ยว พวกเราเป็นกำลังใจให้เอาถอดรองเท้ามาเก็บไว้ก่อน
เออ
เอามา
จริงๆแล้วผมอยากแค่สองคนนี้ยิงก็พอแล้ว
ไม่คุณด้วย เดี๋ยวคุณ หันไปทางนู้นนะ แล้วเราเบี้ยวเย้ยวอย่างนี้ปลามันจะอยู่เหรอครับพ่อกำนัน
อยู่มันไปไหนหรอก
ผูกไว้เหมือนควายเลยเหรอฮะ ปลาผูกไว้เหมือนควายเลย
มันไปไหนหรอก เออ
หรือว่าล้อมคอกไว้หมดเนี่ย อ่ะตอนนี้เตรียมพร้อมนะครับเสี่ยขวัญเริ่ม เตรียมพร้อมแล้ว
แม่งดูธรรมะทแมนเดียว
เรียบร้อยหันไปทางนู้นแล้วกันนะอย่าหันมาทางนี้ ลอยไหมลอยไม่ลอย ลอยไม่ลอย
ไม่ลอยวะเนี่ย
นี
<laughs> ดักไม่ลอย
่
ยิงมาได้นี่ฮาเลยนะ
เออ
ยิงมาได้นี่ฮาเลยนะ
เฮ้ยไม่แน่ว่าอย่างนี้ไม่แน่ว่ะ ไม่แน่ว่ะ
ลึกไหม
ลุก
<laughs>
โอ้ยตามไม่ทัน
แต่น้ำไม่เข้าลูกตานะ
ปลามันว่ายไว
ต้องมี
ผมเนี่ยน้ำเต็มหมดเลยฮะ
มันต้องมีตีนกบเนาะ
เอาด็อก
โอ้ตามมันไม่ทัน
เหลือ เอาด็อกไป
ใส่ล็อกเอาเอง
เอาผู้ชมครับทีนี้ ไอ้ด็อก
ฮะ
แก้หน้านะ พลาดไปสองนะ
ครั้งแรกในชีวิตนะฮะ
แก้หน้าให้ได้นะ
แล้วไงต่อนะเอาไว้งี้นะ
นี่เดี๋ยวก่อน
หรือไม่ก็ไว้งี้ครับผม
ไม่แต่คุณหันหน้าไปทางนู้นแล้วกันค่อย
รู้แล้ว แล้วผมต้องใช้ตัวไหนวะเนี่ย
ตัวแดงก็ได้
ตัวแดงนะ
แดง
เดี๋ยวเรามันจะดึง
โอ้ใส่ผิดเดี๋ยวนะ ใส่ผิดต้องใส่อย่างนี้ก่อน ปึ๊บ นะครับ นี่ไง
ไอ้ล็อกตัวนั้นมันลงก่อน
เอาตัวนี้ลงก่อน
ไอ้ตัวนั้นแหละ
นี่ นี่ก่อน นะ
เอาละ เอออ่ะเอออ่ะ
วุ่นวายไปหมดแล้วครับท่านผู้ชมครับ
ทีนี้เข้าใจชีวิตปลายังที่มันติดข่ายมันเป็นไง
อันนี้ไงเห็นไหมโอ้แล้วธรรมะทแมงเดี๋ยวท่านผู้ชมจะหาว่าโอ้โหนี่คล่องเกินนี่ฮะ
เอาเงี้ยงลงด้วยนะเงี้ยงปลาย
แล้วไอ้นี่เราไม่ต้องไปกลัวมันใช่ไหม
ไม่ต้องไปยุ่ง
ดึงอันสีแดงใช่ไหม
อันไหนก็ได้คุณชอบสีไหนเลือกเอา
โอ้ยมันดึงยากว่ะ
น้ำหนักขนาดนี้ใส่แว่นก่อนใส่แว่นก่อน
เฮ้ยมันดึงยากจริงอะเนี่ย
ใส่แว่นก่อน หันไปทางนู้นนะหันมาทางนี้นะ เดี๋ยวเห็นขาแล้วว่าเป็นปลายุ่งเลยนะ
จะดึงยังไงอยู่เนี่ย อ๋อ
อันเดียว
อันเดียวอันไหนก็ได้
แต่อันเดียวเนี่ย
อันไหนก็ได้
โหมันเหนียวแบบ โอ้ยไม่ได้เจ็บผมเจ็บนิ้ว ดึงให้ผมหน่อย
เขาไม่เอาไอ้นี้ เอาจริงเหรอ
มา
เอาเรียบร้อยแล้วตามนี้นะ
เอาเลยเว้ยเอาเต็ม
เอาละ
เรียบร้อยแล้ว
ที่เลยเอา
ไม่พร้อมยัง
พร้อมสิครับ
ท่านผู้ชมไป
ยิง
เดี๋ยว เออ ลึกไหม
เอารองเท้าหาย เร็วๆรองเท้ามันจะหาย โอ้นี่สุดยอดว่ะ
เป็นนะ
เออ
เฮ้ยนี่เป็น เฮ้ยนี่เป็นนะ
โอ้โห
โอ้โหนี่ต้องแก้หน้าอีกรอบแล้ว
โอ้โห
โอ้น้ำเสียวเลย
เป็นไง
ผมว่าผมจะตายเพราะไอ้แว่นนี่แหละ โอ้ยรองเท้าปิวไปนู่นแล้ว
รองเท้าเราดีกว่าเฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวขอทีนึงมาดอกนะ
โอ้โห เดี๋ยวใส่ให้อะ
เดี๋ยวผมดึงเองผมเป็นอยู่แล้ว
ดูนะฮะเนี่ย แดงจริงๆ
นะ
มันแข็งมาก
มันแข็งหลังแข็งหลังอ่อนเนี่ย ถึงว่าเมื่อกี้หลังแข็งยิงปลาที่แป้งขึ้นไปอย่างนี้เลยอะ
นะไม่ใช่แบบนั้น
ส่งมอบ เรียกอาวุธ เดี๋ยวเอาดีๆนะ จริงๆแล้วท่านผู้ชมเขาไม่ได้อยากโฟกัสว่าเราได้ปลาหรือไม่ได้ปลาเขากำลังโฟกัสว่า จะดำได้นานเท่าไหร่อย่าขึ้นมาไวแล้วกัน
โอ้โหน้ำมันเต็มลูกตาน่ะ
อย่าขึ้นมาไวแล้วกัน
พร้อมครับท่านผู้ชมครับ
จะห้ามมาตูดขึ้นมาเลย
อะไรวะ เป็นไงแข็งไหมล่ะ
พร้อม
อย่ายิงมาทางนี้นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 14 5 16 7 18 19แสบจมูก แสบจมูกไว้เล่า แสบจมูกเล่า
โอ้โห
ไอเราก็เผลอนึกว่าฮะนึกว่าเป็นแบบสน็อกเกอร์ สูดเข้าไปบึ้งเต็มปากเต็มปอด
ถั่งเช่าเศรษฐีกับสิ่งมหัศจรรย์บนเส้นทางที่โลกลืม ผู้ชายคนนี้ตามหาถั่งเช่า ปีพุทธศักราช 2544 เดินทางจากประเทศไทยไปเริ่มต้นที่ฮ่องกง
ตอนนี้เราจะไปแบบ Express Train Express นะครับแบบด่วนเรียบร้อยแล้วครับ วีซ่าแล้วจะขึ้นไปที่ทิเบต
兰州、
兰州
青海、
เชียงไฮ้
然后
ลาซา
Yeah.
ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าสู่ลาซาโปตาลาพาเลต
Yes.
กำลังแลกเปลี่ยน ยัมฟู โปตาลา
不达了
left
停车场。
โปตาลาแห่งนี้นะครับ ได้มากเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับและที่ผมหมุนอยู่นี้ก็คือวงล้อธรรมเผื่อผมจะได้สวดให้จบบ้างนะครับเพราะสวดไม่เป็นต้องใช้วิธีการหมุนเอาอย่างนี้แหละครับ
ถั่งเช่าเศรษฐี บรรจุ 30 แคปซูล แคปซูลละ 500 มิลลิกรัม จากปกติราคา 2,490 บาท เอาไปเลยวันนี้
นี่คือหลังคาโลกนะครับวัดที่อยู่บนหลังคาโลก
กับโปรจัดหนักทะลุหลังคาโลกเหลือกระปุกละ
วัดโจคัง
900 บาท ซื้อ 5 กระปุก รับฟรีทันที รับฟรีทันที 3 กระปุก 3 กระปุก 098 428 8840 ถั่งเช่าเศรษฐี
อย่ายิงมาทางนี้นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 13 14 15 16 17 18 19แสบจมูกไว้เล่า แสบจมูกเล่า
เออ โอ้โห
ไอเราก็เผลอนึกว่าฮะนึกว่าเป็นแบบสน็อกเกอร์
โอ้
สูดเข้าไปบึ้งเต็มปากเต็มปอด
ยังไม่ได้ยิงไม่ได้อะไรเลย
น้ำมาเร็วกว่าปลาอีกอะ
เออ โอ้โห
น้ำมันเร็วกว่าปลาอีกอะดำไปปุ๊บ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  ถ้าไม่รีบมันไม่ได้หรอก
พองมานั่งขำ
เอาอีกไหม ผมว่าเราว่ายน้ำมันจะดีกว่าที่มันยิงปลาอะไรอย่างงี้นะ
โอ้โหเอาอย่างนี้ ท่านผู้ชมครับ อาย
อายเหมือนกัน
อายคนดู มาทางนี้มาทางนี้มา
ถั่งเช่าเศรษฐีกับสิ่งมหัศจรรย์บนเส้นทางที่โลกลืม ผู้ชายคนนี้ตามหาถั่งเช่า ปีพุทธศักราช 2544 เดินทางจากประเทศไทยไปเริ่มต้นที่ฮ่องกง
ตอนนี้เราจะไปแบบ Express Train Express นะครับแบบด่วนเรียบร้อยแล้วครับ วีซ่าแล้วจะขึ้นไปที่ทิเบต
兰州、
兰州、
青海、
เชียงไฮ้
然后
ลาซา
，yeah。
ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าสู่ลาซาโปตาลาพาเลส Yes. กำลังแลกเปลี่ยน ยัมฟู
嗯，
โปตาลา
不打了，
left
车停车场。
โปตาลาแห่งนี้นะครับ ได้มากเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับและที่ผมหมุนอยู่นี้ก็คือวงล้อธรรมเผื่อผมจะได้สวดให้จบบ้างนะครับเพราะสวดไม่เป็นต้องใช้วิธีการหมุนเอาเองนี่แหละครับ
ถั่งเช่าเศรษฐีบรรจุ 30 แคปซูล แคปซูลละ 500 มิลลิกรัม จากปกติราคา 2,490 บาท เอาไปเลยวันนี้
นี่คือหลังคาโลกนะครับวัดที่อยู่บนหลังคาโลก
กับโปรจัดหนักทะลุหลังคาโลกเหลือกระปุกละ
วัดโจคัง
900 บาท ซื้อ 5 กระปุก รับฟรีทันที รับฟรีทันที 3 กระปุก 3 กระปุก 098 428 8840 ถั่งเช่าเศรษฐี
เรายิงปลาไม่ได้แล้วนะ
ไป
ไปไหนจะแก้หน้าได้ทีนี้
ไปปะล่ะ
ไปสิครับ
ไปสิครับ
หาเห็ดเหรอ
เอาที่นี่มีเห็ดเหรอ
มีอันนี้เยอะอยู่
โอ้งั้นเดี๋ยวต้องตรงไหนครับพ่อผู้ใหญ่ไอ้ยพ่อกำนัน
พอได้ นั่งเรือย้อนคือกลับไป
นั่งเรือยอชต์ด้วยครับ
ย้อนกลับอีกเลย
ที่นี่มีเรือยอชต์
เรือย้อน
อ๋อเรือยอชต์
เรือย้อนนั่งเรือย้อน
ย้อนกลับไปเพราะว่าเราเลยป่าเห็ดมาก่อน
อ๋อ
อ๋อ
เราขึ้นมาปลา
เรามาหาปลาก่อน
นี่โต๊ะ อันนี้มันทางน้ำเหรอ
ใช่
มันมีเห็ดอะไรบ้างครับเนี่ย
เห็ดพวกเห็ด เลย โคนเห็ด
ต้ม
โอ้ยเห็ดโคนนี่แบบ
เราจะทำต้มยำเห็ดใส่ปลาเนาะแต่วันนี้ไม่ได้ปลา
ใช่
เราไม่ได้อะไรเลย
กินเห็ดไปแล้วกันออร์แกนิกวะ
อยากได้กินเห็ดและ
กินเห็ดก็ได้
มีเห็ดโคน
โอ้พูดเหมือนท้อแท้พ่อกับนั้นกินเห็ดก็ได้
เห็ดโคนและเห็ดอะไรครับ
มีเห็ดโคนเห็ดไข่โอ้เห็ดไข่
เพราะเอ้า
ดอกใหญ่ๆเลยไข่เนี่ย
แล้ว ไม่รู้เลยว่าเป็นของใคร
เห็ดใครอะ
ไม่รู้จนถึงขนาดนี้ยังไม่รู้เลยว่าเป็นเห็ดไข่
อ้าว
อ๋อ
ดีนะ
ทำไมถึงเรียกเห็ดไข่อะ
ดีนะปืนอยู่ในมือคุณเอกชนะนะ
แน่นอน
เห็ดใครดูแล้วจะโดนฝังอยู่ในน้ำนี่เห็ดใครนะ
ไอ้ผู้เฒ่าโบราณเขาพูดว่าเป็นเห็ดไข่ก็เลยว่าเห็ดไข่ก็ไม่มีใครรู้เลยว่า
อืมก็เลยใครมา
น่าจะเป็น
อ๋อมีเรื่องเล่ามีเรื่องเล่า
เรื่อย
กุศโลบายแล้วสำหรับไม่รู้ว่าเป็นของใคร
ใช่
คงจะถามแบบผมอะเนาะ
ใครไปเจอเขาก็เก็บเอา
ที่ถามว่านี่เห็ดละโงกใช่ไหม
อันนี้เป็นของใคร ใช่เห็ดละโงก
อันนี้เห็ดเผาะ
เห็ดเพาะ
อันนี้เห็ด
ใคร
เห็
เห็ดโคน
ดโคน
โคน
พอ มึงถามมากนะเห็ดไข่ ถามเยอะ
เห็ดใครวะ
เห็ดไข่ คือถ้ามีว่านี่มันจะไม่
ไม่เพาะ
เพาะ
เดี๋ยว
ก็เลยเห็ดไข่
วันนี้เราจะได้กินอะไรในเย็นเนี้ยผมยังไม่มีวี่แววจะได้กินอะไรเลย
ท่านผู้ชมครับ อย่าลืมว่าวันนี้นะฮะเราผิดหวังมาหลายอย่างแล้ว นะครับ <laughs> แต่เที่ยวนี้เราจะไม่ผิดหวังผู้นำทางครับคุณ
อาจารย์ทอง
อาจารย์ทองสุข ตุลา
นี่
เนตรนะครับและก็ พ่อกำนัน ผู้ที่พาเราไปเกือบจะประสบความสำเร็จ นะฮะแต่เราได้หอยมาไงมันก่อนๆได้หลายอย่างได้หลายอย่างนะฮะเมื่อกี้ยิงปลาไปแล้ว ครับ
ก็เรียกว่าได้ยิง
ยิงปลาไปแล้ว
ไปแล้วไง ก็เรียกว่าได้ยิง
เที่ยวนี้ ท่านกำนัน ชื่ออะไรนะฮะ
กำนันสมเด็จ
กำนันสมเด็จ พรหมมหาราชนะครับทีนี้ไปไหนต่อครับพ่อกำนัน
ก็เดี๋ยวไปหาเห็ดกันตอนนี้ครับ
ไปหาเห็ด
หาเห็ด
เห็ดที่ไหนครับ
เนี่ยเห็ดอยู่
ไปหาเห็ด
เห็ด
อ๋อไปหาเห็ด
เห็ด
ที่ไหนครับ
เนี่ย
เห็ดอะไรนะเห็ดไข่เห็ดไข่
ก็นั่นน่ะสิเห็ดไข่
เห็ดไข่ไม่รู้
ไม่มีเจ้าของ
ไม่มีเจ้าของ
ไม่แล้วไปเก็บแล้วจะมีปัญหาอะไรใครรู้เปล่าเห็ดไข่เนี่ย
ก็เห็ดก็มันไม่มีเจ้าของอ่ะเห็ดใครไม่รู้เราก็ไม่มีปัญหาหรอกไม่มีปัญหา
เราจะไปเตรียมอุปกรณ์เข้าป่ากันไปท่านผู้ชมครับ เอาได้ยังนี่ฮะ
ได้อุปกรณ์แล้ว
นี่ได้ตะกร้า
นี่เสียมด้วยเล่นใหญ่ๆไปเลย
โอ้โหเล่นใหญ่เล่นใหญ่
มันต้องเล่นใหญ่ไปดิ
ของพ่อกำนันโอ้
โอ้ยใจเย็นครับ
ของคุณล่ะ
ไม้
เอาผมก็ไป
อันนี้ เอาไปไล่อะไรกันเนี่ยฮะ
เอาไปเคลียร์หาเห็ด
อย่าหาเรื่องแล้วกัน
ไปได้อุปกรณ์ครบแล้ว
โอเค
ไม่ที่จริงเนี่ยท่านผู้ชมครับไม้พวกนี้นะฮะสำคัญนะเพราะว่าเอาไปเขี่ยเพื่อหาเห็ดมา ไปทางไหนครับเนี่ย
แล้วก็ไม่รู้เป็นไรครับ
นู่นเหรอ
เล่นใหญ่ไว้ก่อนครับ เล่นใหญ่ไว้ก่อน บอกไว้เลย คุณสร้างขนาดนี้นะฮะ เห็ดมันต้องเป็นของเรา เห็ดใครแต่เห็ดต้องเป็นของเรา
ไอ้ที่สำคัญนี่นะ
ผม
ไอ้ที่สำคัญคืออะไรวะ วันนี้จะต้องสำเร็จ
ไม่นะไม่ได้กินอะไรแน่นอน
โอ้หิวเหมือนกันนะเนี่ย
ผมก็เข้าทางเหมือนกันนะเอาก็
ก็จัดให้คุณไง
เอาเหรอ
ถ้าอย่างนี้คุณจะค้ำได้เลยเนี่ยเห็นไหม
เราต้องช่วยกันค้ำสิไปด้วยกันแล้วอ่ะ วันนี้เต็ม ที่นะ
หินหล่นตุบตับตุบตับเลย
เอาหินหนู
ต้องดันไหมครับต้องดันไหม
เอาหินหนูไหม
เอาหินหนู
โอ้โห มันไม่ใช่เล่นๆนะ
มา ไอ้ทางดีๆก็ไม่ขึ้นเนาะ
เป็นปกติ เจอทุกเทป
ไอ้ทางที่ไม่ดีที่พาขึ้นดีจัง
โอ้โห
โหพ่อกำนัน
แล้วมันจะขึ้นยังไงล่ะเนี่ยฮะ เอาหินโอ้ ตายเลยอย่างนี้
เอาขึ้นได้ไหมขึ้นได้ครับขึ้นได้ครับ
มันจะขึ้นยังไงกันล่ะเนี่ย ภูลังกาก็อ๋อนั่นไงภูลังกาก็เจอไปทีนึงละ แม่กำปองก็โดน มาที่นี่ก็โดนอีกอ่ะ ปีนขึ้นมา นี่ไม่ใช่ไม้ มันเป็นไม้มหัศจรรย์มาก เล่นใหญ่เล่นใหญ่ มา โอ้โห
ปกติมันจะเป็น
เขามีแต่ไม้เทล นี่เจอเสียมเทลเข้าไป ตะกร้า มาเอาให้เต็มนะวันนี้ โอ้โหสุดยอด สนุกสนาน
ตัวกิ้งกือตัวนี้นะครับ เขากินเห็ดด้วย ถ้ากินเห็ดเนี่ยเขาบอกตัวกินเห็ดที่นี่นะครับเนี่ย ตัวกิ้งกืออย่างเงี้ย เราเจอเยอะมากก็แสดงว่าพื้นที่นี่อุดมสมบูรณ์ เห็ดเยอะถึงมีตัวกิ้งกือเยอะ
ใช่
อันนี้มันกัดคนไหมครับเนี่ย
แต่มันไม่เห็นมันกัดคนนะ เวลาไปโดนมันก็จะเป็นแบบนี้แหละ
นะฮะ
แต่มีคนถามเขาว่ากิ้งกือมีกี่ขา
มีสองขาครับ
มัน มีสองขา
ไม่ใช่
ขาไปอะขากลับ
กิ้งกือมี9 ขา
ขาไปอะขากลับ
กิ้งกือมี9ขา
มันก้าวอยู่ตลอดใช่ไหม <laughs> ไอ้หนูนอนพักกันลูกนะ
อันนี้ หาเห็ดก่อนหาเห็ดก่อน ดูดิลูกกิ้งกือเล็กๆนี่ก็เยอะนะมันออกในเยอะแยะเลยแสดงว่าความสมบูรณ์เยอะนะ
หน้าตามจะเป็นยังไงเห็ดไทยเนี่ย
ก็ไม่รู้ว่าเป็นของใคร
มันเป็นสีอะไรอะฮะ หน้า มันจะออก สีเขียวนิดนึง สีเขียวนิดนึงใช่ไหม
เห็ดนี่เกิดวันพุธ
วันเดียวกับผมเลย
มันสีเขียว ท่านผู้ชมครับเราก็ มีหอย
เต็มไปหมด
อย่างน้อยเราก็
ไม่อดละ
ไม่ได้กินเห็ดแต่วันนี้จะกินหอย
ผม
ไม่ได้กินปลา
ไม่ได้กินปลาก็กินหอยแล้วกัน
จะปิ้งหอยกินเลย
ครับโอ้โห
ฮะเดี๋ยวอาจารย์ปลาสามตัวหรือปลาสามแม่ครัว
เอาล่ะครับท่านผู้ชมครับ สำหรับวันนี้รายการไปป่ะล่ะกับผมเจ้าชายตำมะคุงเจ้าชายกัญชาเจ้าชายโกโก้เอกชนะชุติยานนท์
ผมดร.วินธีรวัฒน์ลีวิสิทธิ์พัฒนา
ผมพิสิทธิ์พูลสิริโพธิกร
ครับและจะลืมใช่ไม่ได้ผู้นำทาง แห่งความ
หวัง
ไม่ผิดคาดวันนี้ผิดคาดก็คือท่าน พ่อกำนัน
ถั่งเช่าเศรษฐีกับสิ่งมหัศจรรย์บนเส้นทางที่โลกลืมผู้ชายคนนี้ตามหาถั่งเช่าปีพุทธศักราช 2544 เดินทางจากประเทศไทยไปเริ่มต้นที่ฮ่องกง
ตอนนี้เราจะไปแบบ Express Train Express นะครับแบบด่วนเรียบร้อยแล้วครับ วีซ่าแล้วจะขึ้นไปที่ทิเบต
兰州、
兰州、
青海、
เชียงไฮ้ ลาซา
Yeah.
ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าสู่ลาซา โปตาลาพาเลต
Yes.
กำลังแลกเปลี่ยน ยัมฟู โปตาลา
不达了
left
车停车场。
โปตาลาแห่งนี้นะครับ ได้มากเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับและที่ผมหมุนอยู่นี้ก็คือวงล้อธรรมเผื่อผมจะได้สวดให้จบบ้างนะครับเพราะสวดไม่เป็นต้องใช้วิธีการหมุนเอาอย่างนี้แหละครับ
ถั่งเช่าเศรษฐีบรรจุ 30 แคปซูล แคปซูลละ 500 มิลลิกรัม จากปกติราคา 2,490 บาท เอาไปเลยวันนี้
นี่คือหลังคาโลกนะครับวัดที่เป็นหลังคาโลก
กับโปรจัดหนักทะลุหลังคาโลกเหลือกระปุกละ
วัดโจคัง
900 บาท ซื้อ 5 กระปุก รับฟรีทันที รับฟรีทันที 3 กระปุก 3 กระปุก 098 428 8840 ถั่งเช่าเศรษฐี